อ่ะโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ย เรานะคะมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Warriors Army Simulator นั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ
นะคะ อันนี้ อันนี้
อ่าใช่แล้วค่ะทุกคนก็ในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ ได้ไปเจอแบบนี้มาซึ่งติดในส่วนของหน้า Popular อีกด้วยเนาะ ในส่วนของ map นี้น่าจะเป็นแบบแนว Simulator ที่เอาไว้แบบสร้างปราสาทนะคะ แล้วก็ทำการโจมตี monster ซึ่งค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงสำหรับในส่วนของ map นี้ แล้วก็ช่วงท้ายคลิปเนี่ยจะมีการแจกโค้ดทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดูกันเลยว่าโค้ดที่สามารถใช้งานได้ใน Map Warriors Army Simulator นั้น จะมีอะไรกันบ้างแล้วเราเนี่ยจะได้รับมาเป็นอะไรกันนั่นเองนะคะ โอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาร่วมเล่นเกมด้วยกันกับเรา สามารถเข้ามาจอยกันทางลิงก์ Discord กันได้เลยนะคะ ในส่วนของลิงก์ Discord เนี่ยจะอยู่ที่ใต้ description แล้วก็ชุมชน YouTube นะคะ ก็สามารถเข้ามาจอยกันได้เยอะๆเลยนั่นเอง อ่ะโอเคก็ถ้าทุกคนเนี่ยพร้อมกันแล้ว เราก็กด play ไปพร้อมกันเลยนะคะ นี่ โอเค กด play เข้ามาแล้วนะคะคุณผู้ชมไหนดูซิ ในส่วนของป้ายตรงนี้ก็จะบอกว่า อ้าว welcome ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับนะคะ ใจฟ้า ขอบคุณที่เข้ามาจอยเนาะ ในส่วนของเริ่มแรกเลยเนี่ย ก็ให้เราเนี่ยทำการสร้าง แล้วก็แบบว่ามีในส่วนของพวกแบบกองทัพอะไรประมาณนี้นะคะ ขั้นแรกเลยเนี่ยเราเนี่ยจะต้องทำการอืมเขาเรียกว่าเป็นการจองพื้นที่เนาะ พื้นที่ปราสาทนั่นเองนะคะ ให้ตามลูกศรไปได้เลย ก็กด start ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเป็นขอบริมสุดตรงนี้แล้วกันเนาะ นี่ตรงนี้เลย เดี๋ยวลองดูซิว่าแบบจะเป็นแนวยังไงนะคะ เฮ้ยต้องการที่จะยึดพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นปราสาทของเราหรือเปล่า ได้เลย แล้วก็ให้ตั้งชื่อเป็นปราสาทของเรานั่นเองนะคะคุณผู้ชม อืม เอาเป็น castle ของเราเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ชื่อของเราก็เอาเป็นชื่อเราเลยได้ไหม เออ ใส่ชื่อนี้ไปได้ไหมอะ <laughs> กลัวใส่แล้วมันแบบว่ามันจะแท็กๆอะนะฮะ โอเคอะประมาณนี้ได้ไหมเอ๊ะเอาเป็นชื่อ ไอ ดี เราเลยดีกว่า ชึบชึบโอเค name your castle เรียบร้อย balance by Roblox ไม่ได้เหรอ อันเนี้ย อย่าบอกนะว่าได้ เรียบร้อย โอเคฮะ สร้างเสร็จสิ้น ไหนดูซิ เฮ้ย มีในส่วนของ army ของเราด้วยนะคะ เป็นคล้ายกับซอมบี้เลยเลเวลเลือดเนี่ย มีอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยนะคะ ไหนดูซิ ลูกศร ชี้มาที่ไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราลองดูสิฮะ อันนี้จะเป็นการอัปเกรดนะคะ ในส่วนของอัปเกรดก็จะมีการอัปเกรด ไม้เพชรนะคะ แล้วก็ก้อนหินเนาะ โอเคอ่าต้องขอทำการอธิบายเอาไว้ก่อนนะคะ ว่า map นี้เนี่ยมันเล่นอะไรยังไงนั่นเองนะคะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของ map ที่มีชื่อว่า Warriors Army Simulator นั้น ก็ในส่วนของตรงหน้าตัวเกมเนี่ยเขาจะบอกเอาไว้นะคะ ว่าวิธีการเล่นนั่นก็คือทำการปราบในส่วนของ monster นะคะ เพื่อที่จะได้รับเงินเนาะแล้วก็ให้เราเนี่ยทำการทำลายในส่วนของต้นไม้แล้วก็หินนะคะ เพื่อที่จะเป็นการเก็บเกี่ยวทรัพยากรให้กับเรานั่นเอง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็สามารถมาทำการอัปเกรดในส่วนของปราสาทของเราก็ได้ และก็ยังมีในส่วนของของรางวัลที่ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ โอ พี มากๆอีกด้วยนะคะ ให้เราเนี่ยไปทำการสำรวจหรือว่าปลดล็อกในส่วนของสถานที่ใหม่ หรือว่า area ใหม่ได้นั่นเอง แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ สามารถปลดล็อกในส่วนของพวกชุดเกราะแล้วก็อาวุธอะไรต่างๆได้นั่นเองเนาะ แล้วก็ในส่วนของเกมนี้นะคะแบบนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วง beta เท่านั้น มันก็อาจจะมีเป็น bug บ้างอะไรบ้างอย่างนี้นั่นเองนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นอะไรยังไงนะ ในส่วนของ Link Private Server เนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย Robux นั่นเอง อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือรับได้ไหม ต้องจอยกลุ่มก่อนนะคะ โอเค เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไหนดูซิ ตรงนี้มี item shop ด้วยนะคะ ไหนดูซิจะมีให้ซื้อเป็นทั้งอาวุธแล้วก็ชุดเกราะอย่างที่เราได้บอกไปเบื้องต้นนะคะ โห ระบบดีมากอยู่นะ ต้องใช้ในส่วนของเงินเหรียญในเกมนะคะ ซึ่งมันจะแพงไปเรื่อยๆตามลำดับนั่นเอง โอ้โห มีเยอะด้วยนะเนี่ย คุณผู้ชมมีเยอะด้วย แล้วก็ในส่วนของชุดเกราะเนี่ยก็น่าจะเป็นการเพิ่มเลือดให้กับเรานั่นเองนะ อืม โอเค โอ้โห เยอะจริงระบบเนี่ยน่าสนใจมากๆนะคะไอ้เจ้าแบบนี้ เดี๋ยวเราขอลองดูก่อน ในส่วนของตัวของเรานะคะ ตรงหน้าจอหน้าต่าง จี ยู ไอ เนี่ยจะมีเป็นในส่วนของตัว T นะคะ เป็นการ teleport นะคะ แต่ว่าน่าจะต้องปลดล็อกก่อน จะมีเป็นแบบ Lobby วี ไอ พี แล้วก็ Yard นะคะ โอเค เราสามารถ อ๋อ ต้องใช้ gem นะคะ ในการอันนี้เนาะ วี ไอ พี Game Pass อะไรต่างๆนะคะ อันนี้คือสัตว์เลี้ยงหน้าตาแต่ละตัวก็คือน่าสนใจมากๆ ค่อนข้างเท่เลย ตัว R นะคะ จะเป็นคล้ายๆกับเมาส์หรือว่าสัตว์ขี่เนาะ อันนี้จะเป็นการ invite friends นะคะ สามารถมาทำการ invite ผู้เล่นคนอื่นให้มาเล่นด้วยกันได้กับเราอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือทำไมเราเลือกในเซิร์ฟเวอร์คนก็เยอะอยู่นะหายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ในส่วนของตรงทางด้านล่างเนี่ยจะมี friend boost นะคะ หรือว่าเป็น boost ของเพื่อนของเรา หรือว่าไอ้เจ้าตัวละครที่มันยืนอยู่ข้างหลังของเรานั่นเองฮะ มันอาจจะมีค่าความแบบ happy อะไรอย่างนี้ด้วยมั้งคะไม่มั่นใจเหมือนกัน ตรงทางด้านฝั่งขวามือเนี่ยจะมีเป็นในส่วนของ resource ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก้อนหิน ทรัพยากรก้อนหินไม้นะคะ เพชรแล้วก็เงินนั่นเอง ตรงทางด้านล่างเนี่ยจะมีเป็นที่ใส่โค้ดนกทวิตเตอร์ได้จากตรงนี้เนาะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ Premium Store นะคะ หรือว่าร้านค้าซื้อพวกอัปเกรด gem แล้วก็ไอเทม วี ไอ พี อะไรต่างๆ สัตว์เลี้ยง แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของปราสาทของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของชื่อ ไอ ดี นะคะ ชื่อปราสาทเนาะ เลเวล แล้วก็สี แล้วก็ในส่วนของ next level ที่เราจะได้รับนะคะ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็น inventory หรือว่าระบบกระเป๋าของเรานั่นเอง จะมีเป็นอาวุธแล้วก็ในส่วนของชุดเกราะนะคะ แล้วก็จะมีเป็นคล้ายๆกับน้ำยา potion ให้เราอีกด้วย โอเค อ่ะ อันนี้น่าเป็นอะไรเอ่ย เป็นในส่วนของ Warriors หรือว่านักรบของเรานั่นเอง แล้วก็ในส่วนของการตั้งค่ากันบ้างนะคะ จะมีการปิดเสียงเพลงในเกม เอส เอฟ เอ็กซ์ อะไรต่างๆนะคะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ ไม่มั่นใจนะคะว่าแบบนี้เนี่ยเล่นได้บนมือถือหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูซิคะว่ามันพาเราเนี่ยมายังตรงจุดนี้เนาะ ให้เราทำอะไรเอ่ย กดคลิกใช่ไหม อืม โอเค เป็นการโจมตีไข่นะคะ โอเค ชึบ อืม level up เรียบร้อย อันนี้คือม็อบที่มันจะค่อยๆแรงขึ้นมันโจมตีกลับได้ไหม มันโจมตีกลับได้นะคะอุ้ยถอยก่อนถอยก่อน ไม่ไหว มันโจมตีเพื่อนของเราหรือว่า Warriors นักรบของเรานะคะ เลือดไหลคือเยอะเหมือนกันนะ โจมตีแรงเหมือนกัน ตีอะไรที่มันแบบเบาๆกันก่อนดีกว่านะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามีเงินอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า นะคะคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยก็จะมีสถานที่ให้เราปลดล็อกไปยังสถานที่ใหม่ได้อีกด้วย โอเค เดี๋ยวดูซิอันนี้คือป้ายบิลบอร์ดอะไรเอ่ย เป็นป้ายที่จำนวนเงินเยอะที่สุดหรือเปล่าคะ ไม่มั่นใจนะ แต่ใช้เงินเยอะมาก โอเค ลูกศรมาชี้ไปตรงนู้นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลย อืม โอเค เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องไปที่ร้านค้าอย่างแน่นอนเลยค่ะ เพื่อไปซื้อในส่วนของอาวุธ หรือว่าชุดเกราะกันก่อนนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงนะ นี่มาตรงนี้กันก่อน โอเค หลังจากนั้นให้เราซื้ออะไรอีก ซื้อเป็น อืม อาวุธก่อนไหมคะ สองร้อย อันนี้ใช่ไหมต้องกดตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ starter sword นะคะ ราคาจะอยู่ที่หก สองร้อยนั่นเองเนาะ ราคา สองร้อย มันเหมือนจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ คือในส่วนของอาวุธนั้นเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งจะมีแบบ bronze ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ iron สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แบบ golden อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เฮ้ย น่าสนใจอยู่นะ เดี๋ยวลองกด open ดูสิ โอ้โห เป็น bronze นะคะ คุณผู้ชมก็ถือว่าได้อยู่แหละ โอเค เอามาก่อน แล้วก็ออกก่อนนะคะ คุณผู้ชมไหนลองดูสิคะว่า damage เราจะสามารถช่วยม็อบของเราเนี่ยโจมตีได้ด้วยไหมเอ่ย แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปที่ในส่วนของปราสาทตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไปทำการโจมตีนั่นเองไหนลองดูซิ อันนี้คืออะไรอะอัปเกรด อ๋อ ไปที่อัปเกรดนี่เอง เราสามารถอัปเกรดนะคะ อืม เกรดไม่ได้เพราะว่าไม่มีไม้นะคะ เหมือนจะต้องการไม้สองร้อยเลยนะคะ คุณผู้ชมในการอัปเกรด อาจจะต้องไปทำการฟาร์มกันก่อน แต่อย่างอื่นเนี่ยคือเรามีในส่วนของอาวุธดาบมาแล้ว กด inventory ของเรามาก่อนนะคะ แล้วก็กดคลิกตรงนี้ อ๋อ เอามาใส่ให้กับในส่วนของนักรบของเรานั่นเอง damage ของเราเนี่ยอาจจะแรงขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาตรงโซนนี้กันก่อน ชึบ เดี๋ยวดูสิ damage แรงขึ้นไหม เหมือนจะแรงขึ้นนะคะ นี่ เรียบร้อย โหแล้วคือต้นไม้โดนตัดไปหมดแล้ว อันนี้คือ เจ็ดสิบสอง นะคะ น่าจะได้ทรัพยากรไม้มาด้วยใช่ไหม ต้องอย่าลืมฟาร์มด้วยนะคะ ในส่วนของพวกทรัพยากรอะไรก็คือแบบต้องใช้เยอะอยู่เหมือนกัน โอเค อาจจะไม่ได้แบบว่าปลดล็อกไปยังสถานที่ต่อไปนะคะ แต่ว่าอาจจะขอ เอ เอฟ เค ไว้ เป็นแบบที่น่าสนใจในอีกแบบหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เหมือนทางแบบเขาน่าจะมีอัปเดตด้วย อันนี้พื้นที่สำหรับ วี ไอ พี เท่านั้นนะคะ โอเค และคือสิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งนะคะสำหรับในส่วนของแบบนี้เลยนั่นก็คือเวลาเราโจมตีเนี่ย เราไม่ต้องไปทำการเก็บนะคะ เดินไปเก็บแล้วคือมันเอาเข้ามาในตัวเราเลย ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก สถานที่ต่อไปนะคะ เหมือนจะมีเป็นสถานที่ตรงนี้ตรงใหม่ แล้วก็ม็อบตรงใหม่ๆเนาะ น่าสนใจมากๆ แต่ว่าต้องใช้เหรียญในการซื้อนั่นเองค่ะคุณผู้ชม เออ โอเค เดี๋ยวเราต้องเก็บไม้นะ ให้ครบจำนวน สองร้อย ก่อน เพื่อที่จะไปทำการอัปเกรดปราสาทของเรานั่นเองฮะ มันอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งใหญ่ๆเลยนั่นเองนะคะคุณผู้ชม แล้วก็แบบนี้เนี่ยอาจจะต้องค่อนข้างจะฟาร์มนานอยู่เหมือนกันนะ เออ แต่ก็เป็นแบบที่ค่อนข้างจะน่าสนใจกันเลยทีเดียว โอเค งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะค่อยกลับมาเจอกันอีกทีนะคะ ตอนที่เราเนี่ยมีไม้ครบทั้งหมด สองร้อย อันแล้วแล้วกันเนาะ
Two thousand years later.
โอเคทุกคนนะคะ เรากลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการอัปเกรดกันเลยนะคะ อันนี้คือเราเปลี่ยนเซิร์ฟมานะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเซิร์ฟนั้นเราไม่ได้อยากอยู่แบบสองต่อสองอะไรอย่างนั้นนะคะ อืม อยากอยู่กับแฟนแค่คนเดียวเนาะ ก็เลยออกมานะคะ แล้วก็มาอยู่ในเซิร์ฟนี้แทนนะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการอัปเกรดนะคะ ว่าในส่วนของการอัปเกรดนั้นจะมีเป็นอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองค่ะ ตอนนี้คือเรามีทรัพยากรไม้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการอัปเกรด สองร้อย เนาะ กดอัปเกรดตรงนี้เลย นี่ อ๋อ เฮ้ย อัปเกรดปราสาทให้มันดูดีขึ้นว่ะ เอาเรื่องนะ ไหนดูซิอัปเกรดต่อไป อืม อัปเกรดต่อไปคือเราต้องมีอะไรกันบ้างเอ่ย ไม้ ห้าร้อย แล้วก็ในส่วนของหินอีก ห้าร้อย ถึงจะสามารถอัปเกรดเป็นเลเวลสาม ซึ่งจะได้มาเป็นน้ำยา potion อันนี้นะคะ โอเค แล้วเราเนี่ยก็มีม็อบในส่วนของ อ่า อาร์ เวอร์ นะ เขาเรียกว่าเป็น เวอร์ ใช่ไหม สองตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม น่าสนใจมากๆ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำการซื้ออาวุธให้ ไอ้เจ้าตัวนี้อีกตัวหนึ่งแล้วกันเนาะ อืม อาวุธตั้ง เจ็ดร้อยห้าสิบ มันค่อนข้างจะแพงนะคะ กด Open ไปสิ อือหือ เป็นบรอนซ์นะคะ โอเค อ่ะ เอาไว้ประมาณนี้กันก่อน เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำการตีในส่วนของมอนส์กันต่อนะคะว่าพอมีม็อบแล้วเนี่ยสองตัวแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะจะฟาร์มได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านั่นเอง อ่ะ กดใส่อาวุธให้กับเจ้าตัวนี้ เรียบร้อย very easy เลยฮะ โอเคจังหวะนี้เดี๋ยวลองตีดิ กดคลิกครั้งเดียวเราจะเป็นการไปช่วยกันตีนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆอยู่นะ แล้วก็ในส่วนของหินเนี่ย อืม ไม่มั่นใจนะคะว่าหินนี่คืออะไรยังไง อันนี้จะเป็นพื้นที่ healing area นั่นเองอ่าแสดงว่าการที่เราโจมตีเจ้าพวก monster บางทีเนี่ยมันตีเราเลือด มันก็แบบตีแรงใช่ไหมคะ แต่ว่าคราวนี้น่าจะสามารถ heal เลือดได้อู้แต่มันแรงเกิน ไม่ไหว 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 อ่ะเดี๋ยวเราจะดูเลือดในส่วนของ Warrior ของเรานะ เห็นไหมเอ่ย เลือดของ Warrior ของเราเนี่ยจะ heal เลือดเองนะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวต้องรอก่อนนะคะคุณผู้ชมเห็นไหม มันจะค่อยๆฮิวขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราอยู่บริเวณตรงนี้นะ โอเค น่าสนใจมาก น่าสนใจมาก เป็นในส่วนของอีกแบบหนึ่งที่เราเนี่ยอยากจะเล่นไปต่อนะคะคุณผู้ชม ซึ่งน่าสนใจมากๆเลย แล้วก็ตรงทางด้านบนนะคะ จะมีเป็นเลเวลของเราเนาะ แล้วก็ basic เหรอ basic เนี่ยอาจจะเป็นเริ่มต้นอะไรมั้งคะ น่าจะอย่างนั้นเนาะ โอเค ได้เพชรมาทีละสิบห้า สิบห้า ไม่มั่นใจนะว่า gem เนี่ยเอาไว้ทำอะไร อาจจะเอาไว้ใช้กับโซนนู้นก็เป็นได้นะคะ น่าสนใจอยู่ โอเค มา ตีอีก เรียบร้อยค่ะ ฟาร์มได้ค่อนข้างจะ easy ขึ้นกว่าเดิมนะคะคุณผู้ชม อ่ะ โอเค งั้นก็เอาไว้ประมาณนี้นะ ให้เล่นดูคร่าวๆเนาะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากจะเห็นเราเนี่ยเล่นซีรีส์นี้อีกนะคะ ในส่วนของแบบที่มีชื่อว่า Warriors Army Simulator กันนั้น ก็เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์แบบอันนี้ไว้ให้ทุกคนเนี่ยได้ลองไปเล่นดูนะคะ แล้วก็ส่วนทางเราเนี่ย ถ้าใครอยากเห็นเราเล่นอีกก็ลองพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ได้เช่นกัน โอเค แต่ก่อนอื่นเนี่ย โอ้โห แต่ละคนคือแบบ Warrior แต่ละคนคือใส่ชุดเกราะแล้วก็มีในส่วนของอาวุธที่ค่อนข้างจะดีมากๆด้วยฮะ เดี๋ยวลองดูซิ อ่าเดี๋ยวเราจะซื้อเป็นชุดเกราะให้ในส่วนของ Warrior ของเราบ้างแล้วกันเนาะ ราคาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ ซื้ออันนี้อ่ะ ซื้อเปิดไปสองอันก่อน เป็นแบบบรอนซ์นะคะ แล้วก็อีกสักอันหนึ่งสิ อีกสักอันหนึ่ง เฮ้ย อันนี้เป็น iron เอาเรื่องอยู่ได้อยู่ได้อยู่ฮะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ฮะ แล้วก็ตามที่เราได้สัญญากันไว้ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการแจกโค้ดกันเลยนะคะ ว่าโค้ดในแบบนี้น่าจะมีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นขอใส่ชุดให้เจ้าตัว Warrior ของเราก่อน Basic Chest ใส่ให้ตัวนี้ แล้วก็ อ่า เรียบร้อย คราวนี้เนี่ยเลือดก็จะเยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะคุณผู้ชม มาพูดถึงในส่วนของโค้ดกันบ้างนะคะ วิธีการใส่โค้ดก็ให้ดูตรงทางด้านล่างเลยนะคะ ตรงกลางล่างนะคะจะมีที่ใส่โค้ดเป็นรูปนกทวิตเตอร์อยู่นะคะ ซึ่งไปสามารถกดติดตามในส่วนของทางฝั่ง Twitter at yellowus ได้นะคะคุณผู้ชมซึ่งเขาเนี่ยจะมีการแจกโค้ดกันอยู่เนาะสำหรับในส่วนของโค้ดแรกนั้นเนี่ยก็จะเป็นโค้ดนี้เลยนั่นเองฮะ release ใส่ตามเราไปนะ R E L E A S E ใส่โค้ดนี้ตามไปเลยก็กด redeem จะเป็นการ attack boost นะคะ หรือว่าเป็นการเพิ่มการโจมตีให้เราเนี่ยได้เยอะยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของโค้ดต่อไปนะคะ จะเป็นในส่วนของโค้ดนี้เลย อ่ะ ใส่ก่อนนะคะคุณผู้ชม หนึ่งร้อย members นะคะกด redeem ไป จะเป็นการคูณในส่วนของจำนวน boost ของ coin ให้เราได้นั่นเอง ซึ่งมันเป็นมา มาเป็นในส่วนของรูปแบบน้ำยานะคะ อืม โค้ดต่อไปจะเป็นโค้ดนี้กันเลยนะคะ หนึ่ง เค likes อันนี้เนาะคุณผู้ชม อ่ะ ใส่กันก่อน ชึบ หนึ่ง เค like จะได้มาเป็นจำนวน gems หนึ่งพัน gem นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของโค้ดสุดท้ายตอนรับอัปเดตนะคะก็จะเป็นโค้ดนี้เลย Jungle นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมใส่โค้ดนี้ไปกด redeem จะเป็นการ Coins ทรี Boost นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถมาดูที่ช่อง Inventory แล้วก็เลือกมาที่ Potion จะมีให้เราเนี่ยสามารถกดใช้งานได้ตามเวลาที่มันบอกเอาไว้เลยเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม อย่าลืมไปใส่โค้ดกันด้วยค่ะที่โค้ดเหล่านี้น่าจะหมดอายุกันนะคะ โอเคสำหรับคลิปวันนี้นะก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนละกัน เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม